อืม กล้วยทอดสูตรนี้แป้งกรอบมากๆเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรและวิธีทำพร้อมเคล็ดลับทำอย่างไรให้กล้วยทอดมีแป้งกรอบ หวานมันกำลังดี อร่อย และสีสันสวยงามน่ารับประทานแบบนี้ ตามครูจินดามาดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจินดามาชวนทำกล้วยทอด สูตรนี้ทำง่ายๆ ใช้แป้งข้าวเจ้าชนิดเดียว ไม่ต้องนำแป้งอื่นมาผสม แต่ทำออกมาแล้ว แป้งกรอบอร่อยมากๆ ใครจะนำไปทำกินก็ได้ หรือจะนำไปทำขายก็กำไรดีมากเลยค่ะ ก่อนทำกล้วยทอดเรามาทำน้ำปูนใสกันก่อนนะคะ ทำน้ำปูนใสง่ายๆเลยค่ะ นำปูนแดงที่กินกับหมากมาใส่ลงในชามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาน้ำมาใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้ทัพพีบี้ให้ปูนแดงละลายค่ะ ใส่น้ำลงไป สูตรนี้ใช้ปูนแดงสำหรับกินกับหมากสองช้อนโต๊ะ และใส่น้ำสามลิตรค่ะ ละลายเสร็จแช่พักไว้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้น้ำปูนใสของครูตกตะกอนใช้ได้แล้วนะคะ ครูแช่ไว้ทั้งหมด หก ชั่วโมงค่ะ ให้เราช้อนด้านบนที่เป็นฝ้าขาวๆแบบนี้ทิ้ง แล้วเอาน้ำตรงกลางที่ใสๆนะคะ ไปละลายแป้งสำหรับทอดกล้วย กล้วยทอดออกมาจะได้แป้งกรอบๆค่ะ ตอนช้อนน้ำปูนใส ถ้าติดตะกอนปูนสีแดงนิดๆด้านล่างก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่าให้ติดเยอะนะคะ เดี๋ยวกล้วยทอดของเราออกมาจะรสเฝื่อนค่ะ เตรียมน้ำปูนใสเสร็จแล้วมาดูส่วนผสมทั้งหมดของกล้วยทอดกันนะคะ ส่วนผสมตัวแรกคือกล้วยน้ำว้าค่ะ ครูใช้กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี เลือกให้สุกประมาณนี้นะคะ อย่าให้งอมมากเกินไป เดี๋ยวกล้วยทอดจะอมน้ำมัน และอย่าให้งามมากเกินไป เดี๋ยวกล้วยทอดออกมาจะฝาดค่ะ ให้สุกประมาณนี้กำลังดีเลยนะคะ ตัวต่อไปคือแป้งข้าวเจ้าค่ะ สูตรนี้ครูใช้แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวนะคะ ไม่ผสมแป้งทอดกรอบหรือแป้งอื่น แต่ทอดออกมาแล้วรับรองว่าแป้งกรอบมากค่ะ มะพร้าวขูดขาว ให้ใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ อย่าใช้มะพร้าวสุก เพราะน้ำมันในมะพร้าวจะเยอะ ทำให้แป้งของเราไม่กรอบเท่าที่ควรค่ะ แต่อย่าใช้มะพร้าวอ่อนนะคะ เพราะมันน้อย กล้วยทอดของเราออกมาก็ไม่อร่อยเช่นกันค่ะ น้ำตาลทรายขาว อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะกล้วยมีความหวานตามธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าเราใส่เยอะไป กล้วยทอดออกมาจะหวานเกินไปค่ะ เกลือป่นใส่กล้วยทอดเพื่อให้ความเค็มไปตัดกับความหวาน รสชาติจะได้กลมกล่อมนะคะ น้ำปูนใสสำหรับละลายแป้ง งาขาวไว้สำหรับใส่กล้วยทอด กล้วยทอดออกมาจะได้มีกลิ่นหอม และมีความมันจากงา เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ใบเตยหอมไว้ใส่ตอนทอดกล้วย เพิ่มความหอมให้กับกล้วยทอดนะคะ น้ำมันพืชสำหรับทอดกล้วย ครูใช้น้ำมันถั่วเหลือง ใครจะใช้น้ำมันปาล์มก็ได้ เอาตามความสะดวกเลยนะคะ เตรียมส่วนผสมครบแล้ว ลงมือผสมแป้งสำหรับชุบกล้วยทอดกันเลยค่ะ ครูใช้แป้งข้าวเจ้า สี่ร้อย กรัม ใส่ลงในชามผสมแบบนี้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หกสิบ กรัม ใครชอบหวานมากหวานน้อย เพิ่มลดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่เกลือป่นลงไป แปด กรัมค่ะ ใส่น้ำปูนใสเพื่อละลายแป้ง สามร้อยสามสิบ กรัม ใส่ลงไปแล้วก็ใช้มือนวดขยำแบบนี้นะคะ ค่อยๆใส่น้ำปูนลงไปค่ะ อย่ารีบเทใส่ลงไปพรวดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะทำให้แป้งเหลวเกินไป ตอนนำไปชุบกล้วยจะไม่ติดหรือว่าติดน้อยไปนะคะ สูตรนี้ใช้น้ำปูนใสอย่างเดียว ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ ไม่ต้องกลัวรสเฝื่อนค่ะ เพราะตอนตักน้ำปูนใส เราจะไม่ตักให้ติดฝ้าด้านบน และไม่ตักให้ติดตะกอนปูนสีแดงมากเกินไปนะคะ อาจจะติดนิดๆได้ค่ะ แต่อย่าให้เยอะนะคะ ละลายแป้งให้เหลวพอประมาณนี้ พอแป้งของเราเหลวใช้ได้แล้ว นำมะพร้าวมาใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ใช้มะพร้าว สองร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ลงไปแล้วก็ใช้มือคลุกเคล้า ให้แป้งกับมะพร้าวเข้าผสมกันแบบนี้ อย่าขยำแรงนะคะ เดี๋ยวกะทิจากมะพร้าวจะออกมา ทำให้กล้วยทอดแป้งกรอบน้อยลงค่ะ ผสมแป้งกับมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แป้งจะเหลวประมาณนี้นะคะ จากนั้นนำงาขาวที่เตรียมไว้มาใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ครูใช้งาขาว สี่สิบ กรัมนะคะ ใครชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ใครไม่ชอบหรือไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ คนจนงาและแป้งเข้าผสมกันแบบนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการผสมแป้งค่ะ จากนั้นเรามาปอกกล้วยกันเลยค่ะ ตัดกล้วยออกจากหวีแล้วนำมาปอกเปลือก ปอกแล้วดึงเส้นใยออกทิ้งให้หมดค่ะ ปอกเสร็จแล้ว หั่นกล้วยเป็นชิ้นบางๆค่ะ อย่าหั่นให้หนานะคะ เดี๋ยวกล้วยทอดของเราจะอมน้ำมันค่ะ ครูหั่นเป็นชิ้นบางๆ สี่ชิ้นต่อลูก แบบนี้นะคะ หั่นเสร็จนำไปใส่ในแป้งที่คลุกเตรียมไว้เลยค่ะ ครูทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ก่อนนำกล้วยไปทอด เดี๋ยวครูชุบแป้งให้ดูนะคะ นี่ค่ะ กล้วยติดแป้งดีมากเลยค่ะ เรานำกล้วยไปทอดกันเลยนะคะ นำกระทะมาตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง ใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันร้อนได้ที่ นำกล้วยที่ชุบแป้งเตรียมไว้ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ ให้ใส่ตอนที่น้ำมันร้อนได้ที่นะคะ ไม่อย่างนั้นกล้วยจะอมน้ำมันและติดกระทะ และก็อย่าใส่ให้แน่นเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนสุกกล้วยของเราจะติดกันเป็นแพ แบ่งแยกออกเป็นชิ้นยากค่ะ ใส่กล้วยลงไปทอดแล้ว รอให้แป้งเซ็ตตัว จากนั้นใช้ตะหลิวแซะเพื่อไม่ให้กล้วยติดกระทะนะคะ อันนี้กล้วยไม่ติดกระทะนะคะ เพราะว่าเราใส่กล้วยตอนที่น้ำมันร้อนได้ที่ค่ะ พอเราทอดจนกล้วยมีสีเข้มขึ้น ใช้ตะหลิวพลิกกลับด้านแบบนี้นะคะ เพื่อให้กล้วยทอดของเราโดนความร้อนทั่วถึงกัน สีของกล้วยทอดจะได้เสมอกัน และสุกทั่วถึงกันด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้หมั่นพลิกหน่อยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวกล้วยจะไหม้ค่ะ ทอดจนกล้วยสุกและมีสีประมาณนี้ ใส่ใบเตยหอมที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ใช้กระชอนคนให้กล้วยได้รับความหอมจากใบเตยทั่วถึงกันนะคะ เสร็จแล้วช้อนขึ้นเลยค่ะ อืม กล้วยทอดของเรากลิ่นหอมสีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ รอให้กล้วยทอดสะเด็ดน้ำมัน แล้วนำมาเทใส่บนใบตองที่เตรียมไว้ ก่อนจะทอดกระทะต่อไปตักเศษแป้งออกทิ้งให้หมด ไม่อย่างนั้นจะไหม้ติดชิ้นอื่นนะคะ ใส่กล้วยลงไปทอดแล้วทำเหมือนเดิม จนกล้วยที่เราเตรียมไว้หมด เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการทอดกล้วยค่ะ กล้วยทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาชิมกันดูนะคะ ว่ากรอบอร่อยขนาดไหนอืม แป้งกรอบมากๆ ตอนเคี้ยวโดนงาและมะพร้าว มีกลิ่นหอมและมัน มีความหวานตามธรรมชาติของกล้วย และมีความเค็มนิดๆ รวมกันแล้วอร่อยลงตัวมากๆ สูตรนี้ต้นทุนน้อย แต่อร่อยแป้งกรอบมาก เหมาะที่จะนำไปทำขายค่ะ คลิปการทำกล้วยทอดก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครัวยายดา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาในการทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ